มาครับเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น 1.9 Blupower นะครับ ตัวยกสูง 4 ประตูตัวเก่านะครับ วันนี้ที่มาทำนะครับก็คือมีเทอร์โบ 42 ตัวตรงรุ่นนะครับ แล้วกับ remap จูนแก้ใหม่นะครับ จากเดิมขอคือ แก้ระบบวาล์ว remap ไปแล้วล่ะ แต่วันนี้ก็คือมาเปลี่ยนเทอร์โบ ผมก็เลยเปลี่ยนเทอร์โบ 42 ให้ แล้วก็จูนแก้ remap ใหม่ เดี๋ยวเราดูหน้าตาเทอร์โบครับ ที่ใส่ไปจะเป็นตัวไหนนะครับ เทอร์โบที่ใส่ไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 42 ตัวตรงรุ่นนะครับ ใส่ท่อแทนเดิมได้ทุกอย่างนะครับ ตรงหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ หลังจากเป็นเทอร์โบไปผมรับประกันได้ว่าเสียงท่อจะดุน่าขับกว่าเดิมแน่นอน เพราะเสียงท่อออกจากเครื่องเนี่ย ท้ายเสียงเนี่ยเสียงจะใหญ่ขึ้น และทำให้รถน่าขับขึ้น เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนอย่างแรกนะครับ เสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะลั่นกว่าเทอร์โบเดิมแน่นอนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าทำไปเปลี่ยนเทอร์โบกับจูนแก้ใหม่เนี่ย หลังจากที่ลูกค้าแก้ระบบวาล์วไปแล้วเนี่ย วันนี้ได้มาทำเปลี่ยนเทอร์โบเดี๋ยวดูครับว่าหลังเปลี่ยนเทอร์โบไปแล้วรถวิ่งดีแค่ไหน ราคา boost ติดจะดึงดียังไง boost ติดเร็วไหมขับสนุกไหมเหนื่อยไหมเดี๋ยวเรามาดูครับไปครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่า หลังจากรถคันนี้นะครับที่ใส่เทอร์โบ 42 ตัวตรงรุ่นไปนะครับ ก็ remap นะครับ ลูกค้าขอแบบควันน้อยๆครับจางๆนะครับ จัดให้นะครับ เดี๋ยวดูอาการของรถแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะครับ boost ที่ตั้งไว้ครับ อยู่ประมาณ 40 นะครับ ที่ผมตั้งไว้ครับ คือตอนนี้คือตั้งแต่เพาใช้งานควันจางๆบางๆครับ เดี๋ยวเราดูสักรอบนะครับว่า คือรถเป็นยังไงบ้าง แต่คันนี้ธรรมดานะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะว่า มันจะไม่ดึงเร็วเหมือนรถยางบางนี่คือรถยางหนารถตัวสูงนะครับ ดึงนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกสักรอบนะครับ ที่หนามที่อะไรเนี่ย แรงขับสนุกแน่นอนนะครับ เสียงที่ดังไม่เสียงอะไรเสียงมันตะเกตนะครับ เดี๋ยวขับเรื่อยๆดูนะครับว่าบูทติดไวยังไงครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวดูบูทก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ ขับเรื่อยๆนะครับ เกียร์3อยู่นะครับ กด boost ติดแล้วนะครับ ไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ ไม่เหนื่อยแน่นอนขับสนุกแน่นอนครับอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูแรงดันนะครับที่จูนเอาไว้นะครับ เรื่อยๆ200 กว่าแล้วนะครับ234นะครับ240นะครับ ที่ผมจูนไว้นะครับ แรงดัน4 โวลต์ฝ่าแน่นอนนะครับ รับประกันได้ว่าแรงขับสนุกนะครับ สนใจก็ทักถามมาได้ครับอู่แจ็ค J.Commonrail นะครับเทอร์โบตัวตรงรุ่นนะครับ พร้อมใส่นะครับ 9,900 บาทนะครับ พร้อมกับสายถักลงถักทุกอย่างคือจบนะครับ 9,900 บาท ส่วนถ้าลูกค้าคนไหนที่ remap กับผมไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน remap ใหม่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายจูนเก็บจูนแก้ฟรีตลอด ผมจูนให้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่รีมานะครับ ก็รีผมได้เลยครับ 3,500 บาทพร้อมทำใช้รางนะครับ จบอยู่ 90,000 บาทเหมือนต้นๆนะครับ รับกันได้ว่าแรงขับสนุกแน่นอน ดูสักรอบครับ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักถามมาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ